นะ
เลไล
พี่ใจเย็นๆแล้วก็ฟังฉัน
พี่อยากจะรู้ว่าฟ้าหญิงรุ่งทิพย์มีคำสั่งอะไรมาถึงพี่เพราะว่านี่มันก็นานมากแล้วที่ฟ้าหญิงรุ่งทิพย์ท่านไม่ได้เรียกใช้งานพี่เลยรีบบอกพี่มาเร็วเลยได้
ฉันพูดจริง แหมดอกไม้ที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยไม่อยากจะเด็ดหรอกนะ
เอ๊หรือว่าฟ้าหญิงรุ่งทิพย์ท่านอยากจะประลองดาบประลองทวนหรือเปล่า
ไม่ใช่พี่ฟังฉันให้ดีๆนะว่าพรุ่งนี้น่ะ3 โมงเช้าให้พี่น่ะนำอาชาตัวโปรดลงไปที่ท้องพระลานหลวง
พรุ่งนี้ อ๋อ
เพราะอะไรรู้ไหม
อาชาตัวโปรดของฟ้าหญิงใช่ไหม
เพราะว่า องค์หญิงน่ะจะทรงขี่อาชาเพื่อเป็นของขวัญต้อนรับพระคู่มั่นรุ่งสุริยา
ได้ยินคำว่าคู่มั่น
ฉันไปแล้ว
พระคู่มั่น
เพราะอัศวินนาเขาก็มีใจรัก ราชธิดารุ่งทิพย์อยู่แล้ว
พรุ่งนี้ จะจูงอาชา ไปให้ ที่เดือ ควบขี่ หมดโอกาส ชาตินี้ เราคง ไม่มีวาสนา อันเจ้าชายผู้มัน เขา อยู่สวรรค์ เบื้องบน เขารักที่เดือ หน้ามน ส่วนฉัน เป็นคน เลี้ยงมา รักของเรา คงจะเป็นมัน เมื่อคู่มัน เขา มา
ถึงอย่างไรเจ้าอัศวินาก็ต้องทำ เพราะเป็นหน้าที่เขาเป็นฐานเลี้ยงม้า จะต้องนำม้านะครับไปให้กับพระราชธิดา